สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะพี่น้องจ้า วันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะพี่น้องจ้า ก่อนอื่นค่ะ ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเฮาฟังคำเตือนแล้ว เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาสรุปผลพี่น้องจ๋าแนวทางเนาะลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษ งวดวันที่22เนาะค่ะเฮากลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุดเนาะ สำหรับสูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างค่ะ สายวิ่งรูดเนาะแอดให้ที่เด่น 5 เด่น 7 กันที่ 6 เด่น 5 เด่น 7 กันที่ 6 เนาะเรามาดูผลค่ะ 884700 884700 เนาะ2ตัวบนจะเป็น 00 แอดหลุดไปค่ะ 2 ตัวล่างจะเป็น 88 กับ 47 88 หลุดเนาะแอดได้ 58 กับ 78 พันมา 88 ค่ะพี่น้องจ้า สำหรับ 2 ตัวล่างอีกคู่จะเป็น 47 เนาะวิ่งรูด 7 มา หลัก 7 แอดได้ 7 7 7 8 7 9 7 1 7 2 แล้วก็ 73 พี่น้องจ้าไปบ่ฮอด 74 เนาะไปบ่ฮอด 74กะส่งผลให้มาแต่วิ่งรูดสายเจาะ หลุดไปค่ะพี่น้องจ้ามาแต่วิ่งแต่รูดเนาะสายเจาะหลุดไปค่ะ แอดมินก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC สายเจาะนำเนาะพี่น้องจ้าเนาะสายเจาะหลุดไปมาแต่วิ่งแต่รูดเนาะค่ะ กะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะค่ะว่าแนวทางงวดวันที่25เนาะวันที่25แอดจะเจาะเขาบอเนาะพี่น้องจ้าเนาะแอดจะ แก้มือให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้บอเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางแก้มือเนาะแอดก็ขอกำลังแรงใจให้แอดนำเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะเนาะ เรามาตามต่อค่ะกับแนวทางลาวพัฒนาเนาะโค้งสุดท้าย สูตร คัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างกับแอดยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ สำหรับสายวิ่งรูด แอดให้ที่เด่น 3 เด่น 5 กันที่ 4 เด่น 3 เด่น 5 กันที่ 4 เนาะเรามาดูชุดเด่น ชุดเด่นแอดให้ที่โอ้ย32 พี่น้องจ๋าขออนุญาตเอากลับขึ้นจักหน่อยเนาะ32 33 34 อย่าตกใจมือเหี่ยวๆแอดเด้อพี่น้องจ๋ามือคนเฮ็ดงานเนาะแอดบ่ได้เฮ็ดงานในห้องแอร์เนาะพี่น้องจ๋าก็จะมือเหี่ยวๆแหน่จักหน่อย อันของจริงก็บ่เหี่ยวปานใดดอกพี่น้องจ๋าเข้ากล่องก็คือไปแห้งเถอะเนาะสำหรับมือเนาะพี่น้องจ๋ามือเนาะค่ะมือหลัก 5 5 2 5 3 5 4 ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเด่น เรามาดูชุดกันค่ะ 36 37 38 56 57 58 พี่น้องจ้าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งแล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะ6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับหัวค่ะเรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้น มาเบิ่งเนาะว่าหลัก 3 หลักหายแอดจะให้เน้นคู่ใดแน่เนาะค่ะ หลัก 3 แอดให้เน้นที่ 3 2 3 4 5 2 5 4 แล้วก็ 3 6 กับ 5 6 เนาะถามมากระจดไว้แคปไว้ค่ะพี่น้องจ้าเพื่อป้องกันการลืมบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะแนวทางหวยแนวทางตัวเลขก็เป็นแค่สูตรการคำนวณเนาะพี่น้องจ้าเพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้อาสายก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ